อานยองทุกทุกคนทุกท่านครับ พบกับผมในต้นเที่ยวพีครับ แล้วในวันนี้ที่ ยู ไอ เก้า นั่นเองครับ ผมก็จะมาคุยเรื่องอัปเดตออนไลน์นั่นเองครับ ส่วนเรื่องอัปเดตออนไลน์นั้น ผมคิดว่า หนึ่งจุดเจ็ด แน่นอนนะครับ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนนั้น ผู้พัฒนาได้ตอบคำถามของผู้เล่นที่ถามพวกเขามาเลยว่า พวกคุณกำลังพัฒนาอะไรอยู่ ผู้พัฒนาก็ได้ตอบคำถามนั้นว่าพวกเรากำลังพัฒนาระบบออนไลน์อยู่ แล้วจะปล่อยมันออกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งนั่นก็บ่งบอกไว้เลยว่าต้องเป็น หนึ่งจุดเจ็ด แน่นอน เพราะว่าพวกเขาบอกแล้วว่าจะปล่อยมันออกมาให้เร็วเท่าที่จะทำได้เลย ผมก็คิดว่า หนึ่งจุดเจ็ด แน่นอน เพราะว่า หนึ่งจุดเจ็ด ต้องเป็นอัปเดตที่ใหญ่กว่า หนึ่งจุดหก อีกนะครับ ก็มันอาจจะมีเลื่อนแบบ หนึ่งจุดหก บ้าง แบบอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าอีก แล้วเรามาดูกันเลยนะครับว่า หนึ่งจุดห้า นั้นมันมีการอัปเดตเพิ่มชั้นของบังเกอร์นั่นเองนะครับ ชั้นที่หนึ่ง แล้วก็ซอมบี้ที่มาใหม่ ป้อมปืน แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ส่วน หนึ่งจุดหก นั้นก็ใหญ่โตมากๆเลยนะครับ มีสถานที่ใหม่ๆเยอะ แล้วก็มีของใหม่เยอะ ซอมบี้มาใหม่ก็แยะ <laughs> แล้วอัปเดต หนึ่งจุดเจ็ด นั้นอาจจะมีของใหม่เยอะกว่า หนึ่งจุดหก นั่น <laughs> อาจจะเป็นออนไลน์นั่นเองที่มันใหญ่โตสุดๆเลยสำหรับเกมนี้เลยนะนะ ซึ่งของพวกแบบ tungsten bar อะไรพวกนั้นน่ะ มันอาจจะยังไม่มาใน หนึ่งจุดเจ็ด หรอก มันอาจจะมาแบบพวก titan bar อะไรพวกนั้นก่อน เหมือนกับไอ้ copper bar กับ steel bar ที่มาในอัปเดต หนึ่งจุดหก นั่นเองครับ แล้วไม่ต้องห่วงหรอกนะครับ เรื่องไอ้ป้อมปืนหรือว่าไอ้ mortar ไอ้พวกที่ป้องกันบ้านอะไรพวกนั้นน่ะ มันอาจจะยังไม่มีหรอกนะครับ อาจจะมีแค่ระบบออนไลน์ก่อน พวก ซี โฟร์ อะไรพวกนั้นน่ะ ไม่ต้องไปคิดหรอกนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีแค่ระบบออนไลน์ก่อนเท่านั้น แล้วต่อมาด้วยระบบแคลนนั่นเองครับ ซึ่งระบบออนไลน์นั้น มันอาจจะมาพร้อมกับ Radio Tower ที่ใช้ติดต่อสื่อสารกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆนะครับ แล้วก็สามารถไปที่โน่นที่นั่นด้วยกัน <laughs> ซึ่งรวมๆแล้วผมก็คิดว่าอัปเดต หนึ่งจุดเจ็ด แน่นอนเลย ส่วนพวกของอื่นๆนั้นก็อาจจะมาตามหลังนะครับ แต่ออนไลน์นั้นพวกเขาอยากจะเอามันมาให้เร็วที่สุด แล้วอาจจะมีการแบนพวก พวกมอด พวกโปรอะไรพวกนั้นแหละนะครับ ผมไม่ค่อยรู้จักพวกโปรมากหรอก เพราะว่าผมไม่เคยโปร <laughs> แล้วสำหรับวันนี้ก็หมดแค่นี้ไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้ผมค่อยสอนไอ้ พวก อีเวนต์แคมป์หรือว่า พวกไปขุดหลุมศพนั่นเองนะครับ แล้วท้ายคลิปนั้นเราก็ไปต่อด้วยรูปที่ตลกๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อานยอง โอ้ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ อันยอง